สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูว่านพญาจงอางที่สวนทวีทรัพย์กันนะคะ ว่านนางคุ้มว่านพญาจงอางมาดูกันจ้าสวยๆเลย ใบใหญ่มากเลยนะคะ ใบใหญ่ต้นใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ออมเงินออมทรัพย์นะคะ ตรงนี้เลยมา ออมเงิน ออมเงิน ออมทรัพย์นะคะ กระถางละ50ค่ะ กระถางละ50นี่คือแตกกอแล้วนะคะ50 บาทนี่คือแตกกอแล้วนะคะ ออมทรัพย์ นี่ออมเงินค่ะ อันนี้ออมทรัพย์ กระถางใหญ่นะคะ50 บาท ตรงนี้เป็นภูฉลุค่ะ เลยขึ้นมาตรงนี้ภูฉลุนะคะ เหมือนออกด่างๆไหมอ่ะ ภูฉลุด่างไหมอ่ะ ภูฉลุ50 บาทเหมือนกันนะคะ10 กระถางกระถางละ10 กระถาง400ค่ะ นี่นะคะภูฉลุ50 บาทค่ะ กระถางละ50 บาท ไม่ใช่ว่าต้นเดียวนะคะ เป็นกอค่ะ แตกกอแล้วค่ะ เนี่ยแตกกอทุกต้นเลยนะคะดู เป็นกอแล้วค่ะ เยอะนะคะภูฉลุ กระถางละ54กระถาง10 กระถาง400ค่ะ ดูนะคะ กระถาง60 บาท10 กระถาง500กุมารทองเรียกทรัพย์ ซานโต กระถางละ250ดูนะคะ เยอะมากเลยนะคะ สูงประมาณนี้ค่ะ มี กระถางละ10กระถาง 2,200 นะคะ ถ้า10กระถางขึ้นกระถางละ220ค่ะ เยอะนะคะ มาดูเศรษฐีมีทรัพย์กันค่ะ ด้านนี้เศรษฐีมีทรัพย์นะคะ กระถางใหญ่ๆเศรษฐีมีทรัพย์ กระถางละ70 บาทค่ะทุกคน สวยมาก ราคาถูกด้วย เนี่ยค่ะ ใบยาวเป็นฟุตเลยนะคะ ดู70 บาทนะคะ ทุกคนดูกระถาง ดูต้น ใหญ่มากเลย กระถางละ70คือใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะกระถางละ70 บาท ขยายได้ด้วย แตกกอแล้ว ดูนะคะ70 บาท คือใบยาวเป็น ยาวเท่าแขนนะคะ ดูนะคะ ดู เนี่ยคือกระถางเนี่ย ดูโคนเขาดูกีบดูใบนะคะ กระถางละ70 บาท กระถางใหญ่มาก ดูกันค่ะ นี่นางคุ้มไหมคะ น่าจะเป็นนางคุ้มเนาะ เดี๋ยวดูกัน นางคุ้มนะคะ นางคุ้มกระถางละ60ค่ะ10 ต้น 10 นางคุ้มนะคะ กระถางละ60 10 กระถาง500ค่ะ เยอะนะคะ นางคุ้ม กระถางละ60ออกรากแล้วนะคะทุกคนดูรากนะคะ นี่ค่ะราก มีรากแล้วนะคะ รากทะลุถึงพื้นแล้วค่ะ ใบใหญ่ๆ กระถางนี้มี2ต้น แยกออกมาแล้วมี2ต้น ยอดกำลังขึ้น ถ้าใบใหญ่จะมีใบเดียวมีหน่อเดียวนะคะ แต่ถ้าประมาณเนี้ยต้นเนี้ยมี2หน่อมี2ใบเลยค่ะ กระถางละ60 บาท นางคุ้มสวยๆค่ะ ราคาไม่แรง
ขอบคุณทุกๆคนที่ชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ